อาจารย์ผมขออภัยนะ
เชิญเลยตรงๆไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรต้องโกรธ
อาจารย์ คำถามที่นำมาไปสู่คำถามพ่วงเนี่ยอาจารย์อาจารย์เป็นคนต้นคิดจริงๆใช่ไหม
ความจริงแล้วเนี่ยมัน
คำถามพ่วง
ผมและคณะเนี่ยร่วมกันคิดหลายคนในกรรมาธิการการเมือง
ครับ ครับ
จากนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปผ่านในสภาขับเคลื่อนผ่านสภาขับเคลื่อนต้องไปผ่าน
สนช
สนชจากสนช ต้องไปผ่านกรรมการร่างเพราะฉะนั้นมันจะผ่านกระบวนการหลายหลายฝ่ายทั้งหมด
อืม ครับ
ในสถานการณ์นั้นในบริบทนั้น ผมเห็นด้วย
ครับ
นะแต่วันเวลาที่เปลี่ยนเนี่ย
อืม
คุณอย่าไปมองว่าเฮ้ยคนนั้นมันทำไมเปลี่ยนคนนี้ยังเปลี่ยน
อืม
คุณเองก็ยังเปลี่ยนเลย
อืม
เมื่อห้าปีที่แล้วคุณเป็นอย่างนี้
อืม
วันนี้อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันผมเห็นว่าบริบทในเวลานั้นในสถานการณ์นั้นน่าจะเป็นอย่างนี้
ครับ อืม
แต่วันเวลามันเปลี่ยน
อืมอาจารย์
มันก็ควรจะเปลี่ยน
อ่าอาจารย์คิดไหมว่าวันนั้นเนี่ยคำถามพ่วงมันจะส่งผลต่อการเมืองของไทยมาจนถึงณวันนี้ ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไอ้มาตราสองเจ็ดสองเนี่ย
ก็ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเกิดอะไรเพราะเราคิดว่าการมีส่วนร่วมในการโหวตเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันเป็นการประนอมอำนาจซึ่งกันและกัน
อืม ครับ ครับ ครับ
ช่วยกันประคับประคองบ้านเมืองในระยะเปลี่ยนผ่านห้าปี
อืม
มันไม่ให้มันสวิงเกินไป
ครับ